น้าคุยอะไรกูอีกนี่ ฮัลโหลครับนะเสร็จแล้ว
ไอเกลมันถามว่าไอเฮียเสริงมึงอยู่ไหนเนี่ย
อะไรนะผมอยู่นี่เนี่ยผมอยู่เนี่ยอยู่แลนเขียวเลยครับนะแลนเขียวนี่
ตอนนี้เลยถ้ามีคน
อันนี้เรื่องหลัง
ยัง
ตอก
หนูยังไม่พูดเลย
นี่ไง
ครับนะ
ไอเกลมันบอกว่าไอเฮียเสริงมึงอยู่ไหนวะ
ลุงเสริงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยลูก ทักทายสนิทเกิน
ไอเกลมึงลงมาเลยมึงลงมาเลยเนี่ยมึงมาเล่าให้ลุงเฉินฟัง
อะไรนะครับ
คือไอเกลมันได้ข้อมูลมาว่าคนที่มึงคุยอยู่อ่ะเขาเป็นผู้ชาย
น้ารู้เหรอ
ไม่น่าใช่ น้าอะไรเนี่ย
ปิงปิงปิงแบบ
เขามีกระดิ่งสองถูกต้องเขามีกระดิ่งสองลูกด้วยนะ
ปิงปิงอ้าวไอเฉินครบตัวอ่อนเหรอ
ไม่ก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้
มึงมีกระดิ่งกี่ลูก มึงมีกระดิ่งกี่ลูก
สองครับ
เออแล้วเขามีกี่ลูก
ผมมีกระดิ่งแล้วก็มีสายเชือกยาวอีกหลายเส้นอยู่ครับ
ถามไอ้เกลดิ
เฮีย
แล้วมีท่อประปาไหม
มังกร
เดี๋ยวสงสารลุงเถอะไปมึงอธิบายให้ลุงฟังไป
อะไรคืออะไร
หนูจะมาบอกลุงแต่ว่าหนูก็กลัวลุงจะเสียใจแล้วก็กลัวลุงจะรับไม่ได้แล้วเกิดลุงเสียใจหนักขึ้นมาหนูก็ไม่อยากให้ลุงต้องกลับไปเป็นสภาพแบบเดิมแล้วอ่ะ
พูดเถอะ
พูดขนาดนี้ก็พูดเถอะ
หนูไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นแต่หนูไม่อยากบอกลุงนะ
แม่งยังไม่พูดอีก
ให้มันเป็นเถอะ
เหลือประโยคเดียวแล้วพูดเถอะ
เออใช่พูดเถอะถ้ามาขนาดนี้แล้วอะ
บอกไปเถอะลูก
เอายังไงคือ
หนู อะไรสำรองอ่ะบอกไปเลยลูก
ลุงเฉินเป็นสำรอง
อะไรคืออะไรเป็นสำรองรอเรื่องเก่าๆเพื่อ
ไม่ได้ล้อเรื่องเดาๆเป็นสำรองใหม่ด้วยเพิ่งเป็นเลย
หนูรู้เรื่องใหม่ได้ไงลูกหนูรู้เรื่องใหม่ได้ไง
หนูรู้เพราะว่าลุงศิลาให้หนูไปสืบและหนูก็สืบได้
ยังไง
พี่สนุกเกอร์บอกอะไรหนูอะไร
ดูเธอว่า ลุงเฉินเป็นสำรองเพราะว่า คนนั้นเขามีของเขาอยู่แล้ว แล้วลุงก็เป็นสำรองของเขา
โอ้
โหตายเลย
เอาเย็บแม่ฆ่าหมด
ตายเลย เราไม่ได้จัด
นั่นไงหนูเลยไม่อยากบอกลุงเนี่ยเพราะแบบนี้
เย็ดแม่ซิทคอมจัดข้าวหมด
เฮียเหตุการณ์วันนี้นะครับ
รับไม่ได้ครับรับไม่ได้
ตายไปเลย
ดูครับ
พี่เฉินพี่พี่เฉินพี่
ขาดลิ้นตายไปแล้วโจ
พี่เฉินครับพี่เอ้า
รับไม่ได้
เนี่ยมาขอกัน
เฮียข้าวหมด
พี่เฉินพี่ขอกันแต่มาตีมาเชียร์หน่อยได้ไหมครับ
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วให้ไปแล้วอยู่ที่ไอ้มอส
แอบคบตัวอ่อนแล้วแบบว่า
ไอ้มอส
เขาใส่ชุดคู่กับคนอื่นอยู่แล้วเขาก็ไปหาลุงเฉินทั้งที่ใส่ชุดคู่กับคนนั้นน่ะ
โอ้โห
คนนั้นเป็นใคร
หนูไม่หนูใช่จริงหนูไม่ได้ลูกชื่ออะไร
ชัวร์ปะเนี่ย
ก็ลุงสนุดบอกว่า ลุงเฉินด้วยกับคนนั้น
เออชื่ออะไรลูกชื่ออะไรนั่น
<laughs>
รู้ไหม
อันนี้ข่าวชัวร์ไปเลยลูกเขาหรือเปล่าเขามีลูกด้วยนะ
เอ้ยปลอบใจตัวเองเปล่าพี่
ชัวร์
ไม่เขามีลูกจริงเพราะพี่เจอลูกเขาแล้วสองคน
มันชื่อเดียวกัน
มันชื่อเดียวกันคืออะไรวะ
ชื่อเหมือน
ปิงปิงนี่ไหมปิงปิงนี่ไหม
ใช่
พี่เฉินพี่
เหรอ
พี่ไอ้มอสบอกว่าพี่ให้ไปแค่
ตู้ที่เขาตู้ใช่ปะ
พี่
คือมึงแดกแล้วมึง
ก็ออฟฟิศเป็นไง
กูฟังแปลกๆ
ไม่
นะ
กันแตกต้องหาเองหรือเบิกได้
อ๋อเจ้ากระแตกกระแตกมีกระแตกมีแนวให้
โอเคพี่ ผมจะไปตีเลยเอาเลยได้ไหมพี่
จริงนะลุง
เออเดี๋ยวกลับมาคุยเดี๋ยวกลับมาคุย
อยู่
กลับมาแล้วครับ
ด้วย
โอ้ยแก๊งใหญ่ด้วยดิ
อะไรเหรอ
คืออันนี้ผมบอกว่าเล่าสรุปก่อนนะพี่
อ่า
ที่จำมุกที่เขาบอกว่าไปให้ผมไปแทงสนุกที่บ้านเคยได้ปะตอนที่ผมบอกว่า
เออเออ
แล้วเขาบอกว่าลูกผมอะแนะนำมาใช่ปะ
อ่าฮะ
ใช่แล้วเกลบอกว่าเขาพาผู้ชายคนนั้นอะไปแทงสนุกเสร็จอะแล้วก็ไปแทงเขาต่อพี่
คือเขาทำแบบนั้นกับคนนู้นแล้วแล้วเขาก็มาทำกับลุง
ลูกเขาหรือเปล่าเอาข่าวชัวร์ไม่ไปแทงเนี่ยข่าวชัวร์หรือเปล่า
แต่หนูไม่รู้ว่าเขาแทงลุงหรือยังแต่กับคนนู้นเขาแทงแล้ว
ก็ถึงบอกไงว่าเขาเป็นผู้ชาย
เด็กเวรจริง
ย้
ๆ Holy fuck
หลานมันจะมาโกหกมึงทำไมมึงดูหน้ามันโง่
ไม่ใช่ลูกเขา
เออ
หนูไม่ดูโดดหรอก
หน้ามันโง่
หนูจะโดโดดทำไม
คิดเรื่องโกหกไม่ได้หรอกไอ้เกลอะ
ก็รู้อะไรเดี๋ยวไว้ลองถามมาก่อนแล้วกันโอเคไหมล่ะ
หนูรู้ถึงขั้นเป็นชื่ออีกคนนึงที่เขาคุยด้วย
ชื่ออะไร
ำ
หนูไม่บอก
อ้าว
เอ้า
แสดงว่าไม่รู้
หนูรู้แต่หนูไม่บอก
ถ้ามึงแน่จริงมึงก็บอก
ทำไมหนูไม่บอก
เออ
เพราะเขาไม่เกี่ยวไอ้คนนั้นอ่ะ
ไอเด็กขี้โกหก
หนูไม่โดโดกอ่ะ
โกหกเหรอลูก
ลุงเฉินแยกแยะได้อยู่แล้ว
เด็ก
แยกแยะอยู่แล้วอ่ะงั้นอยู่แก๊งไหนอยู่แก๊งไหนบ้างก่อน
ขี้โกหก
เขาอยู่แดงแก๊งใหญ่
โอ้แก๊งใหญ่คนก็อื้ออ้าแก๊งเยอะไปหมดคน
อืมนั่นดิ
ถ้าหนูรู้จริงหน่อยหนูลองใบแก๊งมาก่อน
ไม่เหรอ อยู่แดงเซงจู
ว้ายแก๊งใหม่แล้วน้ำตาลนี่มันของจริงเว้ย
ไอ้นี่โกหกเกลโกหก
ไม่โดโด
เพราะถ้าเกิดว่าไอ้เกลรู้มันบอกแล้ว
ก็จริงนะ
เพราะเราเป็นครอบครัวกัน
หนูรู้
ไมาแล้วเรื่องจริงเหรอ คือเขานี่กันแล้วเหรอเขามีแฟนแล้วเหรอ
เขาไม่น่าเป็นแฟนกันแต่ผู้หญิงไปจีบผู้หญิงไปจีบผู้ชายที่นั่น แล้วเขาก็มาปรึกษาหนู
โอ้โห
ว่าจีบยังไงให้ติด
ยาวเลย
ชื่อ
ไม่เอาหนูไม่บอก
ชื่ออะไรลูก
โกหก
ชื่ออาเจนะ
เห็นไหมต้องให้เนี้ยถามตลอด
เห็นปะล่ะ โอ้ยอาเจกับอาเฉิน
อาเจ
อาเจ
เออมันซ่าด้วยไง
กับอาเฉิง
แต่เมื่อก่อนมันแบบอร่อยอะใช่ไหมอันเดียวกันปะ
เอาไว้เดี๋ยวผมขอฟังจากปากเขาอีกที
ไอ้พี่
โอเคไหมล่ะ
พี่ฟังตอนพี่ฟังผมก็เป็นแบบว่าคุยกันสองคนนะพี่แบบว่าผมไปด้วย
แต่กูไม่เชื่อหรอกไอ้เกลว่าเขาจะคุยกับคนชื่ออาเจ
เอาจริงลุง
อาเจแก๊ง
แล้วถ้าเกิดว่าลุงเฉินไปถามคนชื่ออาเจแล้วอาเจเขาบอกไม่ได้คุยอ่ะ
เออ
เออ
อุ้ย
เออแต่เมื่อวานกูโทรหาปิงปิงแล้วนะ
แล้วไง
เขาบอกเขาไม่มีแฟนนะ
เออก็ใช่ไง
เขาไม่ได้เป็นแฟนกันเขาแค่จีบแต่หนูไม่รู้ว่าเขายังจีบอยู่ไหม
อันนี้เรื่องก่อนเจอลุงเฉินเปล่า
แต่ก่อนที่เจอลุงอะเขายังใส่ชุดคู่อุ้มกับคนนั้นอยู่เลยอะ
ว้ายตาย
แล้วเขาก็มาหาลุงทางนั้นที่ใส่ชุดนั้นด้วย
ว้ายเจ็บ
คือที่เกลรู้เกลก็คุยกับคนในอาเจอยู่ใช่ไหม
ฮะ
เซนจูเซนจู
ใช่
เรื่องมันซับซ้อนเหรอ
อาเจนั่นมัน
อาเจคือคน
อาเจอะไรเหี้ยอะไรของมึงอ่ะ
อะไรเนี่ย
พูดผิดเจอะ
ฟังตั้งนานรู้เรื่องไหมเนี่ยมึง
รู้ดิกูรู้หมดอะ
รู้เรื่องคนเยอะนะมึงนี่
ไอ้ดาร์ตบอก ไอ้ดาร์ตเป็น
ใช่
ผมไม่ได้บอก ผมบอกนู่น
ไอ้ดาไม่ได้บอกกูเลยอ่ะนะ
ไม่แล้วคืออะไร
ไม่ไอ้ดาร์ตบอกเรื่องของเกลไม่ได้บอกเรื่องของเฉิน
ใช่ผมบอกของ
ไอ้ดาวเรื่องนี้เรื่องจริงเหรอ
ไม่
ของลูกผมผมยังไม่รู้เลยพี่ ผมไม่ค่อยคุยกับลูกผม
โอ้ยส้นตีน
ไม่แล้วเองเป็นพ่อเขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ขนาดพี่ร้านถาม พี่เขาก็ไม่บอก
มีเบอร์คนชื่ออาเจปะล่ะไอ้เกล
ไม่มี
โอ้
ก็ไม่ถาม ถามเพื่อนเขาก็ได้
ไอ้ผมมีคนมีเพื่อนอยู่ในแก๊ง
เออ
นี่เหรอ เออเองสืบมาดิ
อ๋อพี่ชายพี่เป็นสำรองเหรอ
ทำอะไรไว้ไอ้
ลูกเองเหรอ
ไอ้เหนียวน้อง
ผมไม่รู้พี่
ไม่เคยบอกกูเลยนะเรื่องเนี้ย
พี่ร้านเขาไม่
นี่หมดไฟเหรอ
ไม่ได้หมดไฟพี่ผมหมายถึงว่า
เรื่องลูกผมผมไม่รู้จริงพี่
อ๋อ
มึงไม่เคยเตือนกูเลยนะไอ้ดาร์เรื่องเนี้ย
เกลียด
กูเสียใจนะไอ้ดาร์
เออไม่ต้องร้อง
พี่ร้านเขาไม่รู้เรื่อง
ผมไม่รู้พี่ ผมยังบอกพี่อยู่เลยมันดื้อนะวันนั้นอ่ะ
อ่า
พี่ลองคุยกับมันอีกทีไหม
เออก็ดีพี่เราคุยก่อนอยู่แล้ว พี่อยากไปปากเขาก่อน
คุยก่อน อยู่แล้วพี่ใช่ แต่ผมก็ไม่อยากไปคิดอะไรเยอะพี่ คนถ้าคนแอบคุยมันจะบอกไหมว่าคุยก็ต้อง
ไม่แต่พี่ไม่ค่อยเชื่อชาวบ้าน
ใช่ใช่ใช่ ถ้าคนทำผิดเขาไม่บอกว่าทำผิดหรอกถูกล่ะ
หนูเป็นหลานลุงเนี่ย
เออ
ก็รู้แต่หมายถึงว่าแบบชาวบ้านเมาส์กันปากต่อปากวันนี้เรื่องมันในเรื่องมันจะผิดเพี้ยนหรือเปล่า
มึงขอเบอร์คนชื่ออาเจเซนจูให้กูหน่อยดิ
ก็ไม่ได้บอกว่าเชื่อเขา มันก็ต้องฟังก่อนว่าเรื่องมันเป็นยังไงจริงเปล่าเงี้ย
มาหนูก็
ก็ถูกก็ถูก
จะโด่งลุงไปทำไม หนูก็ไม่อยากให้ลุงต้องเป็นสำรองอีกรอบนึงอ่ะ
โอ้โห
คือที่ไอเกลมันเตือนอ่ะ เมื่อวานอ่ะ ก็เพราะว่าไอเกลอ่ะมันไม่อยากให้มึงเป็นเหมือนมัน เพราะไอเกลอ่ะก็เป็นสำรองมาแล้ว
โอ้โห
ทำไมเกลหลาน
หวาน
แล้วคนที่ทำให้เกลเป็นสำรองอ่ะอยู่หน้ามึงอ่ะ
โอ้โหไอ้ด้านเหรอ
อ่ะฮะ
ฮาเลยนะมึง
เห็นไหม
บางทีมึงก็เกินไปดาร์ทถึงหลานกูจะหน้าเหมือนฟุตบาทมึงก็ไม่ควรทำแบบนี้เข้าใจไหม
ชีวิต พี่มันจะวนลูป ชีวิตพี่จะวนลูปเป็นสำรองขนาดไหนวะ
นั่นดิโคตรเจ็บปวดเลย
อิจฉาว่ะ ผมแล้วเขาอิจฉาไม่เคยสัมผัสความเป็นสำรองมาก่อน
พี่ทำไมแบบว่าเรื่องมันเป็นวงกลมไปตอนเนี้ย
เกิดอะไรขึ้นวะพี่ พี่เห็นจะมาเป็นสำรองใช่ไหม
ใช่ลุงเฉินเป็นสำรองพี่โจ
พระเจ้า
ไม่เคยแบบผมโคตรอิจฉาชีวิตพี่อะชีวิตผมไม่เคยเป็นอะพี่ง่ายๆอะ
แต่ผมเคยเป็น
แสดงว่าเองเกิดมาเสียชาติเกิดไง
ก็ผมบอก
พี่คิดอย่างนี้นะพี่คิดอย่างนี้
อิจฉา ใช่ผมบอกแล้วอิจฉาเสมอนะพี่เลิฟ
แสดงว่าเองไม่ใช่เป็นมนุษย์ พี่ไม่เศร้าหรอก
ใช่ไหมล่ะ
ไอ้โก้เขาบอกว่าเขาบังคับให้ กูไปรอเลเวลล่างเลยดีปะ
ใช่
เป็นไรพี่ พี่เป็นอะไรพี่
พี่โจเรามีพี่โจ
ไอ้โก้
แต่มันจบแล้วไอ้โจ แผนการเรามันจบสิ้นแล้ว
ทำไมอ่ะพี่เขาทำไมอ่ะ
แผนการการมี first love เรามันจบแล้วไอ้โจ
ให้ผมโทรไปเคลียร์ไหมผมรู้จักนะ
ไม่เป็นไรน้องไปพวกพี่ออกจะฟังจากปากเขาดีกว่า
เออใครจะไปรู้ว่าถ้าบอกแต่ว่าจะเรียกว่าแอบคุยเหรอวะ
ถ่ายรูป
นี่แค่ประกาศจะให้พี่ลงไหมในวันที่20เนี่ย
การแพ้โดยที่ยังไม่ได้ลงแข่ง
อะไรอะไร เป็นไรอ่ะ โดนปรับฟาวเหรอ
คนชื่ออาเจนี่คือเสียงหล่อๆปะวะ
มันแพ้แต่ยังไม่ได้ลงแข่ง
แต่หนูไม่รู้ว่าเสียงเขาเป็นยังไง
ช็อกว่ะไปหาน้ำกินดีกว่าวะ
เขาแก่ไหม
เอามึงจะไปอาบน้ำเหรอกูสั่งเรียกเขามาให้
งั้นข้อนี้แหละงั้นข้อนี้แหละ
เรียกมาแล้วพี่
ข้อนี้แหละพี่นุกข้อนี้แหละ
ได้เปรียบละได้เปรียบละ
เอ้ามันไปแล้วไอ้โทนี่
ไม่เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาไปเปิดน้ำเปิดน้
แล้วเมื่อกี้คือลุงโทรไปไอ้เกลเขาทำเสียงเงียบใส่ลุงอะสวัสดีครับ
ำ
กูก็เลยถามว่าเอ้ยไอ้หนุ่มเดี๋ยวเองทำอะไรต่อว่างหรือเปล่าว่าตอนนี้ผมกำลังเล่น black market อยู่ครับ
เสียงรอจัด
หล่อจัดเลยอะคนชื่ออาเจอะ
อ๋อแล้วลุงมีเบอร์เขาได้ไงอ่ะ
ลุงไอ้นี่ลุงค้นทะเบียนราษฎร์มา
แบบเพลงขึ้นเลยอ่ะ
แล้วทำไมน้ำไม่เช็คตั้งแต่แรก
สาวที่
นั่นน่ะดิ
สาวที่แก
จะสืบ
สาวที่แกคุยกันอยู่เขามาจีบเราอยู่นะ
ทำไม
เดี๋ยวหนุ่มที่มึงคุยอยู่อ่ะกูจะตีแล้ว
ไม่มึงจะไปคุย
ครับพี่
มึงจะไปคุยกับเขาหรือเปล่าที่ไอ้นี่ black market ริมเลอะเขากำลังรอเล่นอยู่
ไม่เอา ครับนะเดี๋ยวผมขอถามจากปากเขาก่อน
โอเควิ่งก่อนอยู่แล้วครับ
อ้าวแต่กูเรียกมาให้แล้วนะ
อยากฟังจากปากเขาก่อน ไม่เขาตีอยู่ครับนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่กูเรียกผู้ชายมาให้
ผู้ชาย
งั้นเดี๋ยวกูแกล้งเหม่อไอ้โทนี่ถามให้พี่นะพี่แกล้งเหม่อ
เอาเราเอง
พี่เห็นพี่
ว่าไงดัด
พี่เห็นกระเป๋าอะไรพี่
กระเป๋า427
มึงลุงเฉินแกล้งเหม่อแต่ว่ามึงอ่ะเป็นลูกโทนี่ใช่ไหม
เออเอาดิถามนะพี่แกล้งเหม่อนะพี่แกล้งเหม่อนะ
มึงอุ้มลุงเฉินไว้ก่อน
เมื่อกี้ ผมเห็นพี่บอกคอแห้ง
เอามาลูกมา
เออลุงเฉินจะได้เนียน
พี่เหม่อและไอ้ดัดมึงถามกูด้วยบอกว่ามึงเป็นพ่อเข้าใจไหม
ได้พี่
ดีมากน้องเอาให้ลึกที่สุดกูอยากได้รายละเอียดขอรายละเอียดถ้าไม่ละเอียดไอ้ดัดเอามึงเข้าข้าง
มึงมีหน้ากากไหมมึงมีหน้ากากไหมมึงใส่หน้ากากไว้ก่อนก็ดี
ได้ครับ
โอ้โห
โอ้โห
จำไม่ได้แล้วนะเอาเลยผมพร้อม
เออ
รีบฟังเงียบๆไม่พูดละ
จำ ชิว
หัวแม่งตั้งจริง
ไม่ทำไมพี่ไม่ไปนั่งรถเดียวกับในบนตัวเลยวะ
เอากูเราสด
เอารถบัสมาจอดดีกว่ามั้งเนียนกว่า แล้วเจ็บเงียบๆร้องไห้ไม่มีใครเห็นด้วยในรถ
เก็บเสียงด้วยนะรถอะรถไฟฟ้ามันส่วนมากกระจกสองชั้น
เขากำลังมาเหรอครับหรือเขารอเล่น black market
เขารอเล่น black market แล้วเดี๋ยวเขากำลังจะมา
พี่นกพี่นกพี่นก ลองครับบอสเฮ้ยสวยเลยอย่างนี้เลย
เฮ้ย นี่ใคร
เนียนอะ
ฮัลโหลญาติฝ่ายใด ญาติฝ่ายใดของใครครับเนี่ยอันนี้ญาติของข้าวเหนียวเหรอครับ
ลูกพี่เหนียวพี่ ลูกพี่เหนียวนะ
เข้มแข็งไว้
ลูกพี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ โอ้โห
เหี้ย
เอ้าก็ลูกพี่เหนียว ลูกพี่เหนียว
เรามีแฟนนะครับจีซ่า
กูจะล่องอ่ะ
เรามีลายแทงไหมเรามีลายแทงไหมลายแทงอะไม่มีอะไร
พี่เหนียวพี่เหนียวป๊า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 เหนียวคุณพ่อ
อันนี้มารอพ่อเหรอครับเนี่ย พ่อเรียก ลูกตั้งหลายคนมาเรียกเรา แต่ขอพอเข้าใจแหละ
พ่อทำอะไรอยู่คุณพ่อทำอะไร
ยี่ตื่นเต้นว่ะ
คุณพ่อทำอะไรครับเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
น้าเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ ตอนแรกกูคิดไปอีกแบบนึงนะ แต่พอมันด่ากันกูรู้แล้วว่าไม่ใช่
นะ
อืม
ใช่ไหม
ไม่ใช่อะไรอ่ะลุง
เหี้ยกูต้องซื้อแว่นเลยแบรนด์สีดำมาต่อยแล้วเหรอวะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยหนูไปขึ้นใครมาแล้วหนูโดนเขาทิ้งเหรอ
ไปขึ้นเขามาเลยเหรอ
โอ้โหพี่เหนียวขำ
อย่าดูเสียงขำดิ
โอ้ย
อย่าดูเสียงขำดิ
ไม่สำคัญแต่สำรองไม่ต้องพูดต่อเฟรม
เฮ้ยปกติเราแทงข้างหน้า
แม่งส่งดาวมาล้อกูอีก
ครับพี่นุ๊ก
ไปขึ้นเขามาแล้วโดนทิ้งเหรอ
ไม่เป็นไรมันก็ win-win หรือเปล่าถูกปะ
หนูไปทำมาจริงๆเหรอ หนูไปทำมาจริงๆเหรอ
ความลับราชการครับ
เดี๋ยวแม่มันใคร
โอ้โห
โอ้โห คือถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวเดียวกับมึงแสดงว่ามึงเช็คมาแล้วใช่ไหมเหนียว
ไหนดูปากดิ
คือมึงเช็คมาแล้วใช่ไหมไอเหนียว คือไอเหนียวเช็คเราแล้วใช่ไหม คือมันเลือกแต่ละคนเป็นครอบครัวเนี่ยมันจะต้องแบบได้2 นิ้วขึ้นไปเรากี่นิ้ว พี่ขอดูหน่อย
เฮ้ย
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย เฮ้ย ไวเยลลี่ไอเหนียวยังไงเนี่ยน้อง ซ่อนของดีเหรอซ่อนของดีเหรอนะ
ฮะ
โอเค
อย่า
อย่าอย่าอย่า
ลงห้องลงห้อง
อย่า
นึบหนับเหรอ
โอ้โห
แต่รับประกันได้ว่าพี่ถูกใจหนูแน่ เขาเรียกว่า อุ้ย แต่หนูยังไม่เจอใครหรอก ยังไม่เคยเจอใครเหมือนพี่แน่นอนพี่นี่คือเครื่องจำลองแผ่นดินไหวนะ พี่สามารถสร้างได้ถึง9 ริกเตอร์หนูลองไหมล่ะ เสียงแผ่นดินไหวอาจจะแปลกๆนิดนึง ปากปากปาก
เป็นลูกพี่คนไหนเลย
ไอ้หนุ่มคนนั้นเขาเล่น black market เสร็จหรือยัง
ไม่จบสักที
เชี่ยแต่เสียงแม่งหล่อจริงนะ
ได้เลย
เดี๋ยวผมเล่น black market ก่อนครับ เย็ดเค
ได้เป็นหนุ่ม taste ดี
พอกูฟังเสียงมันเสร็จปุ๊บกูเข้าใจเลยทำไมเฉินเป็นสำรอง เดี๋ยวมันก็คงมาแหละเนาะเดี๋ยวโทรไปแล้วเดี๋ยวโดนตีตายมันมาเรียกเก็บเงิน
ใช่ใช่ใช่ เพราะโอ้โหพี่โทรไปด้วยเดี๋ยวเขาก็มา
จริง
ไอ้พี่เฉินอยู่ในรถปะเนี่ย เอ้ยลองเปิดรถดูดิพี่ดูไม่ได้ เปิดตัวรถดิ เฮ้ยเปิดตัวรถไอ้เลาะ
พี่เปิดให้หน่อย
อ๋อ
อ่า
ไปพอดีไปเลย ลิซ่าลง
อะไรนะพี่ไปไหนอะ
เอาอะไร
เห็นจะไปไหนกันบอกนึกว่าจะใช้รถ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ว่าแม่งแปลกๆมึงคิดว่าไงวะไอ้เหี้ยเหนียวอะ ไอ้เหี้ยเหนียวเนี่ยมันจะต้องคัดเลือกคนมาแล้วถูกต้องไหม
ถูกจากกมลสันดานอะ
จริง ชาติหมาเนี่ย
ลูกมันแต่เอ้ยลูกตาแต่ละคนอะเยอะกูเป็นหลานไม่อีก
โห
ทำตัวอะไรนะเมื่อกี้ไม่ไดีนหรอ
จะด่าก็ยังไงอยู่ เป็นหลานตะเหนียว
ตัดล่วงจริง
แต่ว่าเขาอาจจะไม่คุยกันแล้วก็ได้ไง
ก็เดี๋ยวลองถามดูลูกว่าเขาเคยคุยกันไหมอะไรเงี้ยล่าสุดตอนไหนพอแล้ว
แล้วลุงเฉินคุยกับเขานานยังอ่ะมี
ประมาณเกือบเกือบอาทิตย์ที่แล้วมั้งลูก แล้วหนูไปเจอนานหรือยังอะลูก
หนูไปเจอ วันนั้นน่ะวันลุงวันนั้นวันอะไรแล้วอ่ะที่หนูเจอลุงน่ะ
อ๋อวันที่มึงเดินเข้าไปหาแก๊งเซนจูใช่ไหม
วันที่หนูเจอลุงน่ะที่ลุงพาหนูมาตรงเนี้ยแล้วมาแอบดูลุงเฉินนะวันนั้นแหละ
มึงพูดทำพี่อะไรล่ะเอา
อ๋อ แล้วแต่
เหี้ยนี่โง่นะเนี่ยเออเอา
ไอ้เหี้ยความลับตา
หนูลืมว่าลุงเฉินอยู่นี่ด้วย
กูเชื่อแล้วแก๊งยังไม่แตกแต่ไม่ใช่คนข้างในกูเชื่อแล้ว
มันเจ็บตรงที่เขาใส่ชุดคู่มาหากูเลยแหละ อันนี้แหละที่มันเจ็บ
โอ้ยแทงกันเล่นอย่างนี้มันไม่กลัวเอดีหมดเหรอวะ
แล้วกูเคยถามด้วยว่าคนเขาใส่ชุดคู่กันทำไม
ของแก๊งพี่นี่
กูเข้าใจแล้ว
เหลือเฟือ ของแก๊งเหลือเฟือ เฮ้ยแต่EP ใหม่เฟี้ยวมากบอส
ไม่น่าละเขาตอบละเอียดเลยว่าทำไมถึงใส่ชุดคู่
แต่วงมันอึดอัดอึดอัดไปหน่อย
เอามึง
เนี่ยแหละเราต้องการให้วงมันแค่นี้ไม่ขยายเพิ่มแล้ว
แต่ดีนะเพราะผมไม่ได้เข้าไปข้างในดี
อ่ะ
บีห้ามบอกนะว่าหนูบอก
ได้เดี๋ยวมีบอกว่ามีรู้ข่าวมาเอง จากนัด
ผมก็ไม่รู้พี่
พี่รัฐ
จากนัดก็บอกรู้ข่าวจากนัด
พี่รัฐบอก
แย่ละแต่ลูกก็ไม่ค่อยคุย ไอเวทเดี๋ยวผมรับจบเอง
เออเดี๋ยวพี่ถามเอง เขาไม่ถามหรอกรู้ได้ไงครับอะไรเงี้ยไม่มีหรอก
ฮะ เอ้ยรถข้างหลังอ่ะเอ้ย
เมื่อกี้รถตกกบหรือเปล่า
เออใช่ปะวะ
มันทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ